ที่เข้ามาดูนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะทำอะไรเอ่ย ขอเมโคอธิบายก็แล้วกันนะครับ
วันนี้จะทำเนื้อลุงหรือว่าเนื้อก้อนนะคะ
แนะนำเครื่องก่อนนะครับ
เพราะว่าเขา
แนะนำเครื่องก่อนนะครับ
เอามาสับก่อน แต่ว่าเราไม่ค่อยมีแรงนะ
ครับผม
เราก็จะปั่นเอา อันนี้เป็นเครื่องมันหอม จะคล้ายขิง หอมแดง แล้วก็อันนี้พริกแต้เดี๋ยวก่อนพริกแต้นี่ล้างแล้วก็ เดี๋ยว ตะกร้าไว้ จะต้องใส่พริกแต้ แล้วก็อันนี้เป็นผักชีต้นหอมยังไม่ได้ล้าง มันต้องใส่นะคะเนี่ยผักชีต้นหอมค่อยมัดเดียวพอละค่ะ
ครับผม
อันนี้ซื้อมาเพื่อจะยำ กิมจีหรือผักกระดอง อันนี้ก็หมูสับ
อันนี้ ครับ
หมูสับ เราจะมาทำเนื้อก้อน มีแต่เครื่องไม่มีหมูสับก็มันทำไม่ได้นะ หมูสับเนื้อสับได้หมดค่ะไก่สับ แต่ว่าส่วนมาก ชาวไทยใหญ่นี้จะใช้หมู อันนี้จะปั่นเอาค่ะ
อาหารสุรัชชานว่างั้น
อย่างสุรชัด
ก็อาหารไทยใหญ่ไง
อาจารย์ราชัน
นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่เครื่องแล้วปั่นใช่ไหมครับ
ค่ะปั่นเอา
ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาดูอีกที ถ้า นะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามสุดลัดชานเลยนะครับพี่น้องครับ
พระขันสุรชัน
ข้าวหลามสุดลัดชาน
สุรัชฉัน
ลัดชานเนาะอาหารของเมืองลัดชาน
ใหญ่
หรือว่าไทยใหญ่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ ตอนผมเอาข้าวใส่ก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีไฟก็เกาะกล่องไฟก็ได้แต่ผมไม่มีผมก็ได้ใจถ่านเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ผมใส่ข้าวเมื่อคืนนะฮะ
ต้องหมักไว้ก่อน
หมักไว้1 คืนนะครับหมักไว้1 คืน แล้ว รุ่งเช้ามาก็หลามได้เลยนะครับพี่น้อง มันหลามแบบนี้ก็ได้หรือว่า เอามาเกาะกล่องไฟหรือว่าหลามอย่างนั้นก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมันสุกแล้วก็มาลุ้นกันอีกที่เนาะ ตอนนี้มันยังไม่สุกนะฮะหลามไปเรื่อยๆนะฮะใจเวลาหน่อย ของอร่อยมันต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับ นี่ก็ ลามไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ ต้องใจเวลาอีกนะครับ อันนี้ก็คือข้าวหลามนะครับ ข้าวหลาม และเครื่องปรุง
อันนี้หัวเครื่อง
เห็นไหมครับ ทำไปเรื่อยๆ ก็ กลิ่นข้าวหลามเริ่มออกแล้วนะฮะ กลิ่นข้าวหลาม อาหารสุดรัฐฉาน
อันนี้กำลังจะทำเนื้อก้อนเนื้อลุง ใส่ขมิ้นกับน้ำก่อน เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำมันก่อนเนี่ยมันจะแตก มันจะแตกตัว มันไม่เป็นก้อน
นี่ครับ ที่
น้ำเดือดแล้วก็ที่ปั่นแล้วก็มาผสม เหมือนคล้ายๆ ไส้อั่วนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้จะทำเป็นก้อน จะได้กินเต็มอิ่ม ปกติเขาจะทำก้อนเล็กๆ อะ
นี่ครับ น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่เข้าไป
ก็มันแตกกระจาย ไม่ค่อยเป็นลุงอะ แม่เฮ็ดนั่นนะ มากไหมอะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับ นี่ครับ เนื้อลุงนะครับ
ก้อน
เนื้อลุงหรือว่าเนื้อก้อนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็รอมันสุกอย่างเดียว
ก็หอม
กลิ่นมันก็หอม หอมมากๆ เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กระดองกิมจิ
ยำผักกาดดองนั่นเองนะครับ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลค่ะ อยู่ไม่ได้ค่ะ ขอกินสักชิ้น ชิมก่อน ยำกิมจิใส่งา ใส่กระเทียมเจียว ห้ามใส่เกลือนะคะ เรากินไม่ได้
โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับ
น้ำมันไหนสมห้องพี่น้องมะ
เข้ามา นี่ครับพี่น้องครับ ป้อผมมาแอ่วเจียงใหม่นะฮะ มาแอ่วบ้านผม <laughs> ไม่มีงานทำก็เลยมาทุบ <laughs> ข้าวหลาม <laughs> มาทุบหรือว่ามาตีนั่นเองนะฮะ <laughs> พ่อผมนะฮะ มาช่วยหลามข้าวหลามเลยนะฮะ เนี่ยครับพี่น้อง สุกไปแล้ว ที่หลามเมื่อสักครู่นะฮะ เนี่ยครับ สุกแล้วก็ต้องมาปลอกเนาะ ปลอก ปลอกลูกปลอกนั่นแหละนะฮะ ปลอกเสร็จปุ๊บก็ต้องมาตีหน่อย ข้าวมันจะได้นุ่มเนาะ นี่เป็นป้อของผมเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนอะ เอาแล้วมันนั่นวะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ นะครับ
เนื้อก้อนค่ะ เนื้อลุง รอน้ำแห้งนะคะ น้ำแห้งแล้วก็เอาน้ำมันใส่เหมือนเรามาคั่วแหมรอบ มาคั่วกินแบบนี้ก็ได้ค่ะ
กินแบบนี้นะมั้ง
นี่นะคะ เอาให้มันใหญ่ๆ จะได้กินเต็มอิ่ม ใหญ่ๆ
โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ตอนนี้ข้าวหลามของเราเป็นไงเอ่ย นี่ครับ
อร่อย หอมมาก สดๆ เหมือนกันนะลุง
กินกับ
กินกับเต้าหู้ยี้ อันนี้เต้าหู้ยี้นะคะ แช่น้ำมัน เต้าหู้ยี้จีนไทยใหญ่ เนี่ย เนื้อก้อนก็ได้แล้วนะคะ
ဢဝ်ၾူၼ်ၵပ်းၼႆႉ။
อันนี้ก็เป็นกิมจิ หรือว่ายำผักส้มนั่นเอง หรือว่ายำผักกาดดอง อันนี้ก็ลูกสาวนะฮะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กดไลค์ให้หน่อย เยี่ยม อันนี้ก็พ่อของผมนะฮะ
ก็จะเข้ายูทูบ
นะครับผม
เข้ายูทูบมาถ่ายลูกทำไม
นี่ก็กินด้วยกัน เป็นไงพ่อ มาแอ่วเจียงใหม่เนี่ย
เกี่ยวเออ เนี่ยนะ
ႁိုဝ် ပေႃးမႃးလႄႇၵဵင်းမႆႇယဝ်ႉ ၸွင်ႇၵျေႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ႁိုဝ်။
ၵျေႃႇယဝ်ႉ။
လႆႈမႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈလၢမ် လူဝ်ႇပေႃးပီးၵၼ်ဝႃႈၼေႃႈ၊ မိူဝ်ႈမႃးလႅၵ်ႈလႅၵ်ႈၼႆႉ ပေႃးပီးၵၼ်ၼေႃႈ။ မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈလၢမ် မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈလၢမ်ၼႆႉ ၸႃႉပီးၶိုၼ်ႈမႃး။ <laughs> ႁူႉၼေႃႈ မႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်းလုၵ်ႈလၢၼ်ၼႃႇ မီးသင်ၵေႃႈၵိၼ်ၼၼ်ႉ။ <laughs> မၢင်ဝၼ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈၽၵ်းၵၢတ်ႇၵႅင်။ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ พ่อของผมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วย ที่จะทำคลิปต่อไปนะฮะ อันนี้ก็แม่โคนะครับผม คนที่ทำอาหารให้กินนะฮะ นะครับผม โอเค คราวนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะ ผมก็จะกินแล้วนะ <laughs> หิวขนาดเลย นี่ครับข้าวหลามนะฮะ ที่ผมหลามเมื่อสักครู่นะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็แกะออกมาจากนี้นะฮะ นี่เลยเนาะ นะครับ โอ้โห น่ากิน นุ่มนะฮะ ข้าวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ๆ เลยนะครับ นี่ฮะ
มันจะกิ๋นนั้นลำเนอะ กิ๋นแล้วอร่อยคือลำ
ลูกสาวมองซ้ายมองขวา จะพูดอะไรไม่รู้อะ
อายกล้อง ไม่อยากเข้ายูทูบ ยูทูบมันแคบ อยากจะเข้าตู้เย็นทีวี น้ำพริกเลยเนาะ
มองกล้องหน่อยป้อ
ก็ได้กินก็มาเนี่ย แต่ก็ตัวนี้นะ
လူဝ်ႇပေႃးၼႃႈပေႃးလႅင်ဝုၼ်ႉဝုၼ်ႉလႄႈဢႃႈ <laughs> ၵၢင်ဝၼ်းထွင်ႇ
လႄႈ လူမ်ႉလႄႈ။
ทำเด้ง ทำให้ครอบครัวของผมได้กินนะฮะ ผมก็ดีใจด้วย และพ่อและภรรยาของผมและลูกสาวนะฮะ ได้กินกันทั่วเลยนะฮะ
อันเขียวว่าบ่ นั่นแหละ อันเขียว
โอ้โห ของอร่อยมันตึงแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย ของแซ่บแบบนี้หากินยากนะฮะ ปีละครั้งเอง ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวก็คงไม่มีนะฮะ ต้องเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวเท่านั้นนะฮะ
มีนี่มีอยู่ มันไม่อร่อย
ฮะ ถูกต้อง
ข้าวหลามเมืองนะมีแต่สีรสไทยนะ ใส่ทั้งกะทิ
อันนี้สูตรมาจากลาดชันเลยนะครับ
ขมิ้นลำฮะ มีแต่เสีย
ข้าวหลามนี่จะไม่มีกะทิ จะไม่มีน้ำตาล จะไม่มีใดๆ ทั้งสิ้นนะพี่น้อง ข้าวเปล่านั่นแหละ เอาง่ายๆ
ข้าวเหนียวแล้วเนาะ
ครับ ข้าวเหนียวล้วนๆ เนี่ยนะฮะ นี่ครับ เห็นใกล้ไหมครับ
ให้กินเนื้อหมูหลามเนาะ ดูเอาบกใหญ่ๆ อะ